ชิกกี้
หืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยข่าวด่วนข่าวด่วนเฮ้ยต้องรีบแล้วชิกกี้
เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น
ฉันมีข่าวด่วนข่าวใหญ่จะมาเล่าให้ฟัง
อะไรเหรอเอ็นเจ
อยากรู้ละสิลองเดาดูเดาดู เฮ้ยเร็ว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 
เอหรือว่าเธอ
เฮ้ยชักช้าชะมัดเลยคือว่าฉันน่ะเจอแผนที่สมบัติละเอ๊ะหรือว่านายอยากจะเดาอ่ะงั้นฉันเก็บก็ได้นะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยช่างมันเถอะมาต่อเลย
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่านั่นมัน
<laughs> ใช่แล้วนี่แหละแผนที่สมบัติ
ว่าแล้ว
วันนี้ฉันไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์มาแล้วฉันก็เจอเจ้านี่แผนที่สมบัติฉบับเต็มโอ้โหแถมระบุตำแหน่งเรียบร้อย
อีกแล้วเหรอ
รู้หรือเปล่าว่ามันมีกากบาทเขียนในแผนที่ให้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่แบบเลือนลางนะแบบชัดแจ๋วเลยอ่ะดูสิ
ไหน
นี่ไงชิกกี้ดู
เฮ้ยจริงด้วย
มีกากบาทอยู่จริงๆด้วยใช่ไหมล่ะแถมไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ด้วยนะ
เฮ้ยนี่มันของจริงแฮะ
พวกเราไปดูกันเถอะ
ช้าก่อนนะเอ็นเจ
อะไรเล่า
นี่เธอยังไม่เข็ดอีกเหรอเมื่อวานนี้เธอก็เพิ่งจะโดนลักพาตัวไปนะจากการล่าสมบัติ
อ๋อโหยเรื่องเมื่อวานก็ของเมื่อวานเรื่องวันนี้ก็ของเรื่องวันนี้สิ
เอา
รอบนี้แหละเจอแน่สมบัติของจริงแถมรอบนี้ไม่ใช่สมบัติของปีศาจแต่เป็นของนายทหารเก่าเมื่อ500 ปีที่แล้วรับรองปลอดภัยแน่นอนรอบนี้นะชิกกี้นะไปกันเถอะนะฉันสัญญารู้ไม่มีอันตรายแน่นอนอีกอย่างถ้าพวกเราไม่ลองก็ไม่รู้นี่นาว่ามีจริงหรือเปล่านะ
ไหน ก็จริงแหละ
สมบัติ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 เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โอเคโอเคไปก็ได้ไปก็ได้
ฮ่าฮ่าแจ๋วเลย
หน่อยแน่
งั้นต้องรีบกันหน่อยแล้วก่อนที่จะมีใครมาเจอเดี๋ยวฉันจะนำทางไปเองนะ
โอเคนำทางไปเลย เอ้านำทางไปสิ
ทางนี้หรือเปล่านะเอ๊ะฮะ
นี่เอ็นเจ อย่าบอกนะว่าเธอดูแผนที่ไม่เป็นน่ะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอถ้าฉันดูแผนที่ไม่เป็นฉันจะหาสมบัติได้ยังไงกันเล่า
เฮ้
สงสัยต้องใช้วิธีฉันเองแล้วล่ะ โอ้ยทางนี้แหละโอ้ยได้กินแล้วฉันได้กินสมบัติทางนี้เลยมาแล้ว เฮ้ยสมบัติจ๋าสมบัติจ๋า
แล้วจะมีแผนที่ไว้ทำไมเนี่ย
เอาล่ะพอมาทางนี้แล้วไปทางไหนต่อนะ เฮ้ยมันดูยากชะมัดเลยแฮะดมกลิ่นเอาน่าจะง่ายกว่านะ
เอ็นเจ
ทางนี้หรือเปล่า
ฉันว่าเอาแผนที่มาให้ฉันดีกว่านะ
อ๋อ นายอยากจะดูอย่างนั้นเหรอ ก็ได้เอาไปก็ได้
ไหนดูสิ
ว่าไงเห็นอะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะแผนที่นี่มันมี GPS บอกด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่
อ๋ออย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะสะดวกสบายชะมัดเลย
นี่ไงถ้าเราเดินไปทิศนี้เรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอแล้ว
อ๋ออะไรจะง่ายขนาดนั้นน่ะแจ๋วเลยแจ๋วเลยเฮ้ย เจ้านี่นะต้องเป็นหนังสือแผนที่เวทมนต์แน่ๆเลยอะ
จะใช่เหรอ
แหมก็ฉันไปเอามาจากตำราเวทมนต์นี่นะแล้วไปทางไหนต่อ
คิดว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ
เฮ้ยแล้วชิกกี้แล้วฉันอยากได้สมบัติแล้ว
อ๋อใจเย็นสิน่าจะเป็นทางนี้นะเอ๊ะไม่ใช่
เฮ้ยชิกกี้ฉันเจอแล้วนี่ไงมันมีกากบาทสีแดงอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
เอ๊ะ อ๋อตรงนั้นเหรอ
ใช่แน่ๆเลยใช่แน่ๆเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
ใช่จริงๆด้วยเอ็นเจ
เจอสักทีนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะขุดเองเฮ้ยเฮ้ยขุดยากชะมัดเลยดินตรงนี้มันแข็งมากเลยอ่ะฉันเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยขนาดนี้จะมาตกม้าตายตอนนี้ไม่ได้เฮ้ยเรียบร้อย
เอ๊ะ เอ็นเจ
ว่าไง
ดูข้างล่างนั่นก่อนสิ
เอ้ยโอ้เฮ้ยเจอจริงด้วยแฮะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยขุดให้มันกว้างขึ้นนะ
รีบขุดออกมาเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เธอขุดเจอสมบัติแบบจริงๆจังๆนะเอ็นเจ
หน่อยอย่ามาดูถูกกันนะ
มาดูกันเถอะ
เปิดแล้วนะ
ฮึบ
เอ๊ะทำไมไม่เห็นจะมีสมบัติเลยล่ะ
นี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ยคืออะไรเนี่ยมีแต่อะไรรูปร่างแปลกๆอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันดูสมุดให้เองนะ
เอ้ยเฮ้ยขึ้นยากชะมัดเลยอ่ะว่าแต่เจ้านี่มันคืออะไรอ่ะชิกกี้หน้าตาประหลาดชะมัดเลยอ่ะหรือว่าเจ้านี่จะเป็นกำไลข้อมือกันนะแบบว่ากำไลข้อมือสมัยก่อนอย่างเงี้ย
นั่นสิ
ชิกกี้นายอ่านสมุดนั้นดูหน่อยสิ
มันเขียนไว้ว่าคำเตือนเมื่อใส่กุญแจไปแล้วจะอยู่ห่างกันไม่ได้ถ้าหากห่างกันเกินไปคุณตายเอ๊ะ
อ๋อก็แค่ตายเฮ้ยจะบ้าเหรอเรื่องแบบนี้ใครจะไปเชื่อกันเล่าไม่ลองก็ไม่รู้นี่นะ เจ้านี่สินะกุญแจมือที่บอกว่าใส่แล้วมันจะตายนะอ๋อชิกกี้ขอดูมือหน่อยสิ
มือเหรอ
ขอดูมือหน่อย
มือฉันมาทำไมเหรอ
เรียบร้อยแจ๋วเลยเอาล่ะฉันใส่ของฉันเองบ้างดีกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะเอ็นเจ
โวยวายทำไมอะชิกกี้เรื่องแบบนี้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้นี่นะว่ามันจริงหรือไม่จริงอะใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเอ็นเจเธออย่าทำอะไรวู่วามเซ่
ฉันจะใส่ของฉันบ้างละเอาเลยนะ
เอาจริงดิ
เรียบร้อยเอาล่ะชิกกี้นายลองวิ่งไปไกลๆดูสิ
เฮ้ยไม่เอาด้วยหรอกเอ็นเจโห
เฮ้ยอย่าปอดแหกนะ มันก็แค่เรื่องที่แต่งขึ้นมานั่นแหละไปเลย
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากลองหรอก
เฮ้ยให้ตายเหอะฉันไปเองก็ได้ เฮ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย เอ๊ะว้าชิกกี้เฮ้ยทำไมฉันได้ยินเสียงตูดตูดตูดเหมือนแจ้งเตือนอะไรสักอย่างอ่ะ
ฉันก็ได้ยินเหมือนกันเอ็นเจท่าไม่ค่อยดีแล้วนะเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเอ็นเจโอ้ยฉันเตือนเธอแล้วไม่เชื่อกันเลยเอ็นเจแย่แล้วทำยังไงดีเอ๊ะ
หลบไปหลบไป
เสียงอะไรอะ เฮ้ย
เอ้
เอ้ามาไงเนี่ย
เอ๊ะเฮ้ยกลับมาเฉยเลยอะเฮ้ยชิกกี้
เอ็นเจ
ทำไมฉันยังไม่ตายเลยเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้ฉันจำได้นี่นะว่าฉันตายไปแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวนะแบบเนี้ยมันเหมือนกับเกมที่พวกเราเคยเล่นเลยนี่นะไอการตายเกิดวนเวียนแบบนี้เนี่ย
ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นนะเอ็นเจ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกเราเฮ้ยโดนคำสาปอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยบอกแล้วไงว่าอย่าทำอะไรผู้วาม
ทำไงดีล่ะทีเนี้ยโดนคำสาปกุญแจมือเข้าเส้นแล้วแต่ว่าที่มันสำคัญกว่านั้นเลยอ่ะชิกกี้จำได้หรือเปล่าวันนี้พวกเราจะต้องไปหาเพชรให้คุณลุงพ่อมดไม่ใช่เหรอ
หลายจริงด้วย
แถมยังเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดในการนำไปทำยาซะด้วยเอ้ย
นั่นสิ
และถ้าพวกเราหามาไม่ได้แล้วก็คุณลุงพ่อมดก็จะทำยารักษาคนในหมู่บ้านไม่ได้อะเอ้ย
และนี่ก็สายมากแล้วต้องรีบแล้วแหละ
พวกเรารีบไปกันเถอะเราคงจำเป็นจะต้องไปหาเพชรทั้งๆแบบนี้นี่แหละรีบไปกันเถอะชิกกี้เร็วแล้วแล้วแล้วโอ้ยกว่าจะลงเหมืองมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเหนื่อยแทบตายเลยต้องคอยหลบๆซ่อนๆจากพวก
โอเค let's go
monster ตั้งเยอะเลยอะแต่ว่าวันนี้ก็เหมือนจะราบรื่นดีฮะ
ราบลื่นอะไรล่ะ NJ ดูสภาพพวกเราก่อนเซ่
ไม่เห็นจะยากเลยนายก็หันหลังแล้วก็ขุดเอาเซ่
โอ้ยขุดท่าเนี่ยน่ะเหรอเรียกว่าราบลื่นมันจะไปขุดได้ยังไงเล่า
หอยรีบๆบ่นแล้วตามมาได้แล้วนะ
โอเค
บ่นไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกอีกอย่างถ้ามืดไปกว่านี้เดี๋ยวพวกซอมบี้ก็มาหรอกมาเร็วมาเร็ว เอ้ยชิกกี้ ข้างหน้า12 นาฬิกามีแมงมุมเอ้ยทำไงดี
ไหล
งั้นเลี้ยวขวาแล้วกันชิกกี้
โอเค
มาทางนี้เลยเฮ้ยโอ้โห
เร็ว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  โอ้โห
ข้างหน้าแมงมุมข้างขวามี creeper
ถอยเร็ว
ไงงั้นไปทางนี้แทนละกัน
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ยเร็วแล้วเร็วแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยให้ตายเหอะนี่พระเจ้าประทานมาชัดๆเลยอะ
ว้าว
เจอเพชรเฉยเลยเอาล่ะชิกกี้ฉันจะลองขุดดูเอ้ยอึบเอ้ยชิกกี้ฉันขุดไม่ได้อะเฮ้ย
หายก็เพราะว่าเธอตัวเตี้ยยังไงล่ะเอ็นเจเธอขุดไม่ถึงหรอกมานี่เดี๋ยวฉันขุดให้เองฮึบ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 
พอหันหลังแล้วแรงขุดมันก็ไม่มากพอทำไงดีล่ะชิกกี้ทั้งๆที่มีเพชรอยู่ตรงหน้าแท้ๆเฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะจริงสิ ฉันนึกออกแล้วลบไปไอ้น้องเด็กยังน้องประสบการณ์ยังน้อยต้องให้พี่ผู้มีประสบการณ์เยอะๆเดี๋ยวพี่จะโชว์เทพเองว่าขุดยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ็นเจนั่นไม่ใช่การขุดแล้วทำอะไรของเธอน่ะ
เป็นไงขุดไม่ได้ก็กินมันซะเลย
ใจเย็นก่อนเอ็นเจ
ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ฉันเองชิกกี้
เดี๋ยวก่อนนี่เธอเอาฟันแทะเลยเหรอเดี๋ยวฟันก็หักหรอก
โอ้ยตรงนี้สูงชะมัดเลยอยากจะกินถึงไหมเนี่ยแต่ว่ายังไงก็ต้องกินแล้วนะ อึ๊บงำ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  เรียบร้อยอิ่มแป้
ว้ายโอ้โหมาเป็นลูกเลย
แค่นี้เราก็มีเพชรแล้วไปไงล่ะน้องทึ่งกับฝีมือพี่ละเซ่เน่เน่ได้มาแล้วเราต้องรีบขึ้นไปด้านบนแล้วล่ะฉันต้องเอาไปเจียระไนอีกนะ แค่นี้ก็ครบ3 เม็ดแล้ว
สะดวกชะมัด
เอาล่ะรีบกลับกันเลยเหรอชิกกี้
โอเครีบไปเถอะ
ต้องรีบเอาไปให้ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินไง อ๋อจริงสิชิกกี้นายส่งเพชรมาให้หน่อยสิที่เหลืออยู่นะ
อ๋อได้สิอันนี้
แจ๋วขั้นตอนต่อไปในเมื่อปกติแล้วฉันต้องเอาเพชรไปเจียระไนแต่ตอนนี้มือของฉันมันใช้ไม่ได้ฉันก็คงต้องใช้
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอ็นเจนี่เธอกินเพชรอีกแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้โหกินของแพงซะด้วย
รสชาติเพชรนี่อร่อยเหมือนกันนะ
ว่าแต่กินเข้าไปทำไมนะ
เอาละ
เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ คราวนี้ออกมาเป็นเม็ดเลย
เรียบร้อยแล้วเท่านี้เราก็ได้เพชรเม็ดงามมาแล้ว
หลายสะดวกสุดๆเลยแฮะ
โอ้ยชิกกี้นี่ก็จะมืดแล้วนะโดยปกติแล้วพวกคำสาปพวกเนี้ยถ้าครบ 24 ชั่วโมงพวกเราก็จะตายไม่ใช่เหรอแล้วไอ้คำสาปอันเนี้ยถ้าตื่นมาพวกเราจะกลายเป็นปีศาจกุญแจมือหรือเปล่าล่ะ
หลายนี่เธอเพ้อเจ้อไปแล้วทำฉันกลัวไปด้วยนะเนี่ย
โอ้ยก็จริงอ่ะเดี๋ยวเราก็ปรึกษาคุณลุงพ่อมดที่หลังเอาก็ได้เนาะไปกันเถอะไปกันเถอะ คุณลุงพ่อมด
คุณลุงพ่อมดครับ
เอ็นเจมาแล้ว
โอ้โหวันนี้โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะอ๋อคือชิกกี้เล่าไปเลยสิ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะ
มันเป็นเพราะว่าชิกกี้ชัดๆเลยคุณลุงพ่อมดแหมชิกกี้เนี่ยทำไมพวกเราเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้ไม่น่าใช่ชิกกี้นะน่าจะเป็นเธอนะ
ไอ้รู้ทันซะได้ดูให้หน่อยเถอะค่ะมันเป็นคำสาปแบบไหนเหรอ
โอ้คำสาปกุญแจมืออย่างนั้นเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็หายเองแหละนะ
หาคำสาปนะไม่ใช่ใครอะคุณลุงพ่อมดตื่นมาแล้วจะหายเนี่ย
นั่นสิครับ
โอ้ไม่เชื่อลุงเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงลุงก็ทำน้ำยาเผื่อไว้ให้พรุ่งนี้แล้วกันนะ
ไม่ร้ายแรงแน่นะ หายสบายใจขึ้นมาหน่อยเอานี่ของคุณลุงพ่อมดค่ะ
ขอบคุณมากนะนี่ยังอุตส่าห์ไปหามาให้จนได้นะเนี่ยแล้วก็ห้ามอยู่ห่างกันเกินไปนะเข้าใจไหม
โอ้ยพวกเรารู้แล้วล่ะก็เพราะว่าพวกเราทดลองมาแล้วล่ะ
โอ้ลองแล้วสิเนาะ
งั้นเดี๋ยวพวกฉันขอไปพักผ่อนแล้วล่ะขอบคุณคุณลุงพ่อมดสำหรับปรุงยาพวกนี้มากเลยนะคะ
ขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันครับคุณลุงพ่อมด
ไปเหรอชิกกี้ง่วงจะตายแล้วเนี่ยสาเมื่อไหร่นี่ชิกกี้นายจะรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าจริงๆเหรอแล้วช่วงนี้คุณลุงพ่อมดต้องปรุงยารักษาคนอีกนี่นะยังไงก็ไม่เสร็จทันพรุ่งนี้เช้าหรอกเชื่อฉันสิพวกเราน่ะอาจจะเห็นแสงพระอาทิตย์แบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะ ถ้าเราไม่รีบแก้ไขแล้วก็
หลายเธอก็พูดให้ฉันคิดมากอีกแล้วนะเอ็นเจ
แต่ว่าฉันมีไอเดียอยู่นะ นายไว้ใจฉันหรือเปล่าล่ะ
อ๋ออะไรอะ
อุ๊ยอุ๊บอุ๊ยอุ๊ยฮะ
อะเอ็นเจอะไรอยู่ข้างหลังเธอ
ไม่มีอะไรอะ
เธอพกอะไรมาด้วยอะ
เฮ้ยไม่มีพกอะไรที่ไหนอะ
เอ๋
เอาเป็นว่านายเชื่อใจฉันหรือเปล่าล่ะ
อ๋อเธอบอกว่าเธอมีวิธีอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วถ้านายเชื่อใจฉันแล้วก็หันหลังเลยชิกกี้
หันหลังอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วหันหลังเลยนะเอาล่ะนายพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วว่าแต่เธอจะทำอะไรนะเอ็นเจ
วิธีนี้นี่แหละยังไงมันก็ต้องหลุดออกแน่นอน
เฮ้ยระเบิด ว้าว เกือบไปแล้ว
เฮ้ยตายแล้วกลับมาจริงด้วย
เอ็นเจนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ชิกกี้เฮ้ยอย่าบ่นเลยนะ ก็ฉันอยากให้กุญแจมันหลุดออกนี่นะ
ไหวถ้าเกิดตายขึ้นมาจริงๆทำยังไงเนี่ย
ไอ้ฉันขอโทษแล้วกัน
ไหว
ใครจะไปคิดเล่าว่าไอ้กุญแจมืออันเล็กๆแค่นี้มันจะสู้แรงไดนาไมต์ได้อ่ะโอ้ยช่างเถอะพวกเรารีบกลับบ้านนอนกันได้แล้วล่ะงั้นวันนี้นายมานอนบ้านฉันก็แล้วกันก็เพราะเราห่างกันไม่ได้นี่นะ
นั่นสินะ
กลับบ้านกันเถอะ
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
ง่วงชะมัดเลย
ตามมาแล้วชิกกี้
ไปเร็วไปแล้ว
นี่ละบ้านแสนสุขของฉันมันอาจจะแคบไปนิดนึงนะ นายก็ไปนอนข้างๆกล่องนั่นก็แล้วกันโอเคไหม
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันนอนตรงนี้เอง
เฮ้ยวันนี้มันผ่านไปช้าจริงๆแถมเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
นั่นสิ
ฉันไม่ไหวแล้วล่ะฉันขอนอนก่อนนะชิกกี้ราตรีสวัสดิ์
โอเค
เฮ้ย
ราตรีสวัสดิ์นะเอ็นเจ ไหวหลับเร็วชะมัด โอ้ยเช้าแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โอ้จริงสิเฮ้ยเหมือนลืมอะไรไปเลยอ่ะนอนเพลินเลยชิกกี้ตื่นแล้ว
โอ้ยอรุณสวัสดิ์เอ็นเจ
ว้า
โอ้
ว เฮ้ยยังจะมัวหาวอยู่อีก
ไหวเธอเองก็เพิ่งหาวไม่ใช่เหรอโอ้ยปวดแขนชะมัดเลย
ตอนนี้นะมันครบ1 วันแล้วไม่ใช่เหรอแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่ตายนี่นะหมายความว่าบางทีจะคำสาปนั่นน่ะโอ้
เอ๊ะ
เอ้ยชิกกี้ แขนของฉันมันหลุดออกมาแล้วล่ะหมายถึงไอ้กำไลข้อมือนั่นนะมันหลุดออกมาแล้ว
เฮ้ยจริงด้วย
ไอ้นี่มันบ้าไปแล้วได้ไงกันล่ะเนี่ยจู่ๆมันก็หลุดออกมาเฉยเลยอะ
เฮ้ยเจ๋งเลยแฮะ
แต่ว่าทำไมของนายถึงยังไม่หลุดล่ะมานี่เดี๋ยวฉันดึงให้
เป็นไงได้ไหมเฮ้ย
เอ้ย
เอ๊ะ
อ๋อ
เฮ้ย
แจ๋วเลยหลุดออกมาจริงด้วย
หลุดแล้ว
สำเร็จแล้วชิกกี้
เจ๋งเลย
อย่างแรกเลยทิ้งไปก่อนดีกว่าเฮ้ย
เป็นกุญแจมือที่น่ากลัวมากเลยแฮะ
นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมจู่ๆมันถึงหลุดออกมา ชิกกี้ไหนลองอ่านสมุดนั้นอีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้สิยังอยู่นี่อยู่เลยเดี๋ยวฉันอ่านให้ฟังนะ เนี่ยมันก็บอกว่าคำเตือนใส่กุญแจมือไปแล้วจะอยู่ห่างกันไม่ได้ถ้าเกิดห่างกันเกินไปคุณตายก็เขียนบอกว่าอย่างเงี้ยนะเอ็นเจเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ฮะ
มันมีหน้าต่อไปนี่นะ
หน้าต่อไปได้ยังไงกันเล่าตอนแรกยังไม่มีเลยไอ้หนังสือเวทมนต์บ้านี่มันเล่นกลอะไรเนี่ย
มันเขียนว่าแต่ไม่ต้องกังวลผ่านไป24ชั่วโมงมันจะหลุดออกไปเองเฮ้ย
ฮะหมายความว่ายังไงอย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราโดนเล่นงานอีกซะแล้ว
เฮ้ย
จบกัน เอ้ยทำไมวางกล้องยากชะมัดเลยอะ
ได้ยังเอ็นเจ
ได้แล้วได้แล้วแป๊บหนึ่งเซ่กล้องมันเลื่อนนะโอเค3 2 1เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดเฮ้ยโอ้ยชิกกี้ขากล้องของนายมันกระจอกชะมัดเลยเนี่ย
เอา เธอใช้เป็นหรือเปล่า
โถเอ้ยเอาละ ฉันว่าแบบนี้น่าจะได้แล้วนะ เอาละเอาใหม่3 2 1ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ อ๋อแล้วพวกเราก็ขอฝากช่อง ChickyNJ Roblox ด้วยนะทุกคน
ช่อง Roblox
งั้นมาเช็คชื่อกันหน่อยใครที่ดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่ากุญแจมือ
กุญแจมือ
ฮ่าฮ่า
พิมพ์เลย
งั้นวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าหมดเวลาสนุกแล้วสิเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 4 โมงเย็นนะทุกคน
เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยไปละไปละเอาละอาจเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นฉันปิดกล้องเลยนะ
ปิดได้เลย
บ๊ายบายนะทุกคนโอ้ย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 คุณลุงชาวบ้านชนได้ไงเนี่ย